เออเอาใครเป็นให้พักก่อนให้พักเออให้พักไม่ต้องให้เขาไล่อืม
เพราะว่ามันไม่ได้เหนื่อยที่ตรงกระเติก
เออเองอะไรเลยที่เป็นไอ้คนที่ไล่เสร็จก็ให้พักก่อนอืม ใครเป็นอย่างอื่นนี่หรือใคร อืม อืม เออเออเปลี่ยนขาไปมามาเลยไม่ใช่ฝึกกระโดด ใช้กระโดดขาแรงแรงขากระโดดนี่แหละ เธอมีแรงต้นขาเวลากระโดด อืม เอาใครเป็นก็ได้พักใครที่เตะได้ให้พักเหลือแต่คนเป็นก็ไล่เลยว่ะ เหนื่อยตรงไหน มันต้องคนเป็นอ่ะมันไล่มันเหนื่อยอืม เฮ้ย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  ฮึบฮึบกว่าไปถึงเขาก็หมดแรงก่อนแล้วเออ กว่าไปถึงเขาก็เติกไปหายังอยู่ไกลเขาเออ เฮ้ยกันไปเอาไอ้กระเติกขับขากันมันก็ได้เออเออ อืม อืม เอาเอาเอายายพิงดูสิเออเออจะได้กินนี่เออ เออเออเอออ้าเออ เออ ว่ามันพักอะไรเยอะเถอะวะ
กองกันอยู่
อืม ว่าอีคิวเนี่ยจะไล่เขาได้ไหมนะอีคิวอ่ะ เออโอ้เสร็จแล้วไปกองกันเออไปกองกันเดี๋ยวไปกองกัน เออ เออ อืม
วิ่งเข้าไปใส่มันทำไม รู้หรือเปล่าว่าเขาเป็นอ่ะ
ไปเหนื่อยนี้เหนื่อยแล้วนี้เนี่ยอืม ก็วิ่งไม่ไม่แม่นะอยู่แต่ที่เดิมก็ให้เขาไล่เดี๋ยวก็รีบหนีวะถ้าจะลามต้องรีบหนีแต่ไกลไม่ใช่ไปร้อยเขามาหาใกล้ใกล้ใกล้ๆที่หลบไงทันเขามาก็รีบขยับเลยอืม อืม อืมเขามาก็รีบขยับหนีเขามันไม่ได้เป็นหรอกเอออืม เออ โอ้เธอก็ดูจังหวะอยากจะเอาแรงเยอะแรงไหนประคองไว้ก่อนเออ มันถึงจะไล่น้ำหนักดูน้ำหนักเวลาจะเร่งเร็วก็ใช่ไปเตะให้มันถึง อืม ยายเออโอ้ยเดี๋ยว <laughs> อืม